សូមអញ្ជើញមកเที่ยวเมืองสเรนเสระแสรดังเด่นตำนานเมืองตำไร ประเพณีงามล้ำและวัฒนธรรมล้ำค่ามากมายสุรินทร์ดินแดนช้างใหญ่ วัตถุสถานโบราณเกรียงไกรสุรินทร์ถิ่นไทยน่าไปเที่ยวชม
คุณผู้ชมครับอีกจุดหนึ่งซึ่งเวลานักท่องเที่ยวจะมาเนี่ย เวลาท่านมากับลูกหลานครับอยากจะให้อาหารปลาในจุดบริเวณนี้ มีบ่อปลาไว้ จำหน่ายอาหารเม็ดของปลานะครับเพื่อจะเอาไปให้ปลาด้านล่างคุณผู้ชมดูปลาเขาเลี้ยงไว้เยอะนะเนี่ยคุณผู้ชม ตากลาก็จะเห็นว่าเป็นปลาขาวปลาทับทิมนะเนี่ยข้างล่าง คุณผู้ชมก็จะอยู่ในจุดบริเวณนี้คุณผู้ชมมานะครับอาหารเม็ดก็อยู่บริเวณนี้20 50 3ชุดนี่ให้ได้ตู้บริจาคอยู่นี่คุณผู้ชมเนี่ยฮะใส่เงินในเนี่ยคุณผู้ชมให้ดูนะนี่ คุณผู้ชมดูปลาเยอะเลยนะครับ นี่ ปลาเยอะเลยนะบริเวณเนี้ยคุณผู้ชม คือ เนี่ยก็สร้างเอาไว้แบบสวยงามมากคุณผู้ชมดูนั่น เป็นไม้เก่านะเป็นไม้เก่ามาสร้างเป็นโครงต่างๆเป็นหน้าต่าง ฮะคุณผู้ชมดู นี่ยาวไปถึงนู้น จริงๆเป็นฉากนะไม่ใช่เป็นตัวบ้านทั้งหมดนะเป็นฉากนะคุณผู้ชมดูลักษณะเป็นฉาก นะครับมุมนั้นก็จะเป็นผักสวนครัวครับที่เขาปลูกเอาไว้เนี่ย นะครับ ผักสวนครัว มี บ่อขั้นกลางคล้ายๆบ่อไส้ไก่นะ เดินไปโน่นได้เดินข้ามไปโน่นได้ มุมตรงนั้น นะครับนี่ เนี่ยเรามาเจอชาวต่างชาติอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมเนี่ย มีชาวต่างชาติที่ได้แฟนเป็นคนไทย ก็มาเที่ยวกัน นะครับ คือได้มุมบรรยากาศดีมากนะครับเดินทางมาจากตัวเมืองก็ไม่ได้ไกลประมาณ9 กิโลนะฮะสำหรับตัวผมนะประมาณ9 โล มาถึงที่นี่นะร้านหัสดินที่นี่ มีครบทุกอย่างครับอาหารการกินมีเครื่องดื่มมีมุมสวยๆมี เขาเรียกอะไร มีความประทับใจแบบเราไม่ต้องไปเดินทางไปถึงที่ไกลมาที่นี่ มาเอาภาพที่นี่ได้เลย นะครับ เดี๋ยวผมพาครีเอเตอร์รุ่นใหญ่มานะฮะนี่ นะครับก็มาเก็บภาพคุณยายไม่เคยมาเลยนะฮะเนี่ยคุณยายเนี่ย คุณยายไม่เคยมา ก็เลยต้องพามานะครับ นี่ โอ้วิวสวยงามมากคุณผู้ชม ที่เห็นอยู่นี่คือประเทศไทยนะคุณผู้ชมจังหวัดสุรินทร์นะ ที่เห็นอยู่ในเนี้ยนี่คือภาพของจังหวัดสุรินทร์ครับณร้านหัสดินครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ต่างประเทศนะที่เห็นมีชาวต่างชาติเดินอยู่คุณหนุ่มไปเอา บรรยากาศแบบนี้มาจากไหนนี่ชาวต่างชาติที่กำลังเดินอยู่เนี่ย นี่ที่นี่ประเทศไทยครับณร้านหัสดินครับ ก็เป็นธรรมดาคุณผู้ชมหญ้ากำลังปลูกใหม่นะครับก็พยายามอย่าเดินเข้าไปในจุดบริเวณที่เขาปลูกหญ้ากันเด้อคุณผู้ชมเด้อ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวหญ้ามันจะ เจริญเติบโตได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีหินให้เดินแบบเนี้ย เราก็เดินไปตามร่องนี้แหละเนี่ยเดินตามหินที่เขามีเอาไว้ให้เดินนะครับอย่าไปดื้อหลายคุณผู้ชมบางทีท่านมากับลูกหลานท่านนะครับที่เดินลัดหญ้าลัดอะไรเงี้ยไม่ควรอย่างยิ่งครับนะฮะเราต้องให้เกียรติสถานที่นะครับเนี่ยเขามีดินเขามีให้เดินตามเนี่ยเราก็เดินตามเนี่ยไป นะครับเพื่อจะได้ ไม่ให้หญ้ามันนี่ไง เดินเหยียบไปมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งซึ่ง เป็นคลองไส้ไก่นะคุณผู้ชม เป็นคลองไส้ไก่มานะครับ ผมพามาดูเห็นบอกว่ามีเต่าด้วยนะ เนี่ยเต่ายักษ์ ชูคาต้าเต่ายักษ์อยู่ไสล่ะ โอ้นี่เมนี่ บางใหญ่เลยคุณผู้ชม
ดูแลมัน
นี่คือเต่านะคุณผู้ชมเต่า มีอยู่สองตัวมั้งท่านี้เนาะ โอ้นี่เต่าฮะ อยู่นู่นด้วยนะกำลังกินอยู่นู่น คุณผู้ชมดู
แดงอ่ะ
เจ้านี่น่าจะร้อนอยู่แหละ นี่ฮะ มีเต่าอันนี้เต่าฮะ
ปลาอยู่เนี่ยแม่มันกินแล้วมันกินแล้ว
ติดมาเนี่ยคุยแล้ว
อีกมุมหนึ่งครับคุณผู้ชมครับมาดูแพะนะฮะ นี่คือแพะแคะ แพะตัวเล็กนะแพะแคะแพะตัวเล็กนั่นแหละมีอาหารมีอะไร20 บาทชุดละ20 บาทนี่แพะแคะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะแพะแคะ แพะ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  แพะแคะนี่ มีบ้านมีอะไรให้เขาอยู่อย่างดีมาคุณผู้ชมในมุมนี้ แพะแคะครับเนี่ย ระวังตกน้ำด้วยบ้านแพะแคะ นี่ บิ๊กมี่